นี้ยังมีบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็กิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีในจังหวัดต่างๆนะครับก็จัดขึ้นอย่างสนุกสนานทีเดียวครับเริ่มกันที่จังหวัดชัยนาทนะครับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนำรถบรรทุกน้ำออกมาเล่นสาดน้ำกันอย่างคึกคักตั้งแต่ถนนพรหมประเสริฐเหนือไปจนถึงถนนข้าวโพดถูกจัดขึ้นในพื้นที่ซึ่งเป็นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดเหล้าทำให้รถติดยาวกว่าหกกิโลเมตร ส่วนที่ถนนข้าวสุกตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองตลอดความยาวกว่าสามกิโลเมตรก็เต็มไปด้วยรถแล้วก็ผู้คนที่มาเล่นสาดน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานโดยมีเจ้าหน้าที่สสสถือป้ายรณรงค์ไม่ขายไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้เป็นพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้า ที่วัดทองบ่อตำบลขนอนหลวงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคนไทยเชื้อสายมอญจัดงานประเพณีสงกรานต์ชาวมอญส่งเสริมให้ชุมชนรักและหวงแหนศิลปะวัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในท้องถิ่นภายในก็มีการสวดมนต์ให้พรภาษามอญการส่งน้ำพระสงฆ์ในกระโจมโดยใช้รางไม้ไผ่แบบชาวมอญพิธีแห่หงส์และธงตะขาบรอบๆหมู่บ้านด้วย ที่บริเวณริมเขื่อนหน้าวัดสิริจันทารามตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีการแข่งขันเรือพายคลองห้าเชื่อมสัมพันธ์คลองระพีพัฒน์โดยใช้เรือขนส้มนะครับซึ่งทำโดยสแตนเลสมาพายแข่งขันกันอย่างสนุกสนานเนื่องจากอดีตชาวอำเภอคลองห้านะครับส่วนใหญ่ทำสวนส้มจึงนำเรือขนส้มมาพายแข่งกันเพื่อเชื่อมความสามัคคีซึ่งจัดต่อเนื่องจนกลายเป็นประเพณีท้องถิ่นไปแล้วครับ